เนี่ยน้อยมาก แต่ว่าจะพาออกไป จูงไปข้างนอก
ครับ
แต่ว่าเขาอ่ะจะพยายาม เขาเรียกกันนะเมื่อเช้าก็พาออกไปสวนสาธารณะ
เอาแล้วเป็นไงพี่
เขาพยายามลากแต่ว่าผมก็
แต่พี่ใช้ไอ้เครื่องไอ้ตลับใช่ไหมตลับ 5 เมตร
ใช้ตัวนั้นใช่ แล้วแต่ว่าท้ายสุดผมมาจับได้ว่าเอ๊ะ เขาชอบวิ่ง เพราะไม่งั้นเขาจะดมไปทั่ว เพราะฉะนั้นผม
คือพี่จับเขาวิ่งให้เหนื่อยก่อนเหรอ
วิ่งไปพร้อมกันนะผมว่าผมใส่รองเท้าวิ่งไปแล้ว
สวัสดีครับชาว YouTube ครับวันนี้เราจะพาไปดูน้องบีเกิลอีกสักหนึ่งตัวนะครับบีเกิลเนี่ยขึ้นชื่อลือชาเรื่องความซนความแสบความซ่าครับแล้วก็
อ๋อ
control ค่อนข้างยากครับสติสมาธิน้อยการสอนอย่างถูกจังหวะทำให้บีเกิลนิ่งได้หรือเปล่านะครับผมไปเลย
แต่ว่าพี่อาจจะแผ่วในช่วงหลังๆอะเพราะว่าแฮร์รี่ถ้าถามว่าถ้าแฮร์รี่จำอะไรไม่ได้เลยอะมันจะไม่มีท่า standby ไม่นั่งไม่หมอบโอ้นี่คือมีความนิ่งมีแต่ว่ามันมีความที่แบบยังไม่ชินอะ
อือฮึ
มันมีการเรียนรู้นะแต่มันไม่ชินเพราะว่าถ้าสมมติว่าไม่รู้นะผมลองเฉยๆนะ อันนี้ก็โอนะพี่มันก็ยังยับยั้งชั่งใจเป็นนะเพราะ
คนที่สอนที่ดีที่สุดนะครับก็คือเจ้าของครับต่อให้ผมสอนน้องหมาเก่งขนาดไหนนะครับถ้าเจ้าของไม่ทำตามไม่ฝึกฝน น้องหมาก็จะไม่เข้าใจครับผมแถมเกร็ดเล็กๆน้อยๆอย่างหนึ่งนะครับสุนัขเขาจะเชื่ออยู่2อย่างครับเห็นกับตาได้ยินกับหูครับเพราะงั้นคือเป็นที่มาครับว่าเจ้าของต้องทำให้เป็นแก้ไขจังหวะให้ได้นะครับผมใช่ไหมนาย
ใช่
<laughs> ใช่เรื่องอะไร
เรื่องที่ได้พูดเลย
อ๋อเหรอได้ที่ดีมาก team work team up เย
เดี๋ยวพอ้ไป
high five <laughs> ไปดูกันต่อ
ลองดูว่าเขาเข้าระบบได้ไหมถ้าเข้าระบบได้ปุ๊บเดี๋ยวเราจะสั่งคอยลองสั่งคอยด้านหน้าดูนะครับ
คอย
กับชมเก่งมาก
เก่งมากแฮร์รี่
คอยด้านหลังครับคอยขยับ
คอย
กลับ แล้วชมครับ
เก่งมากแฮร์รี่
ด้านหน้าครับคอยขยับ
คอย
ด้านหน้าครับพี่ไม่เป็นไร
เดินวนเลย
เดินวนก่อนก็ได้ เก่งมาก
ถึงเวลาสำคัญครับผมสวมบทบาทแทนครับสอนเจ้าของไประดับหนึ่งแล้วเพื่อให้เจ้าของนะครับสอนน้องหมาผ่านลงไปอีกพอน้องหมาเห็น pattern ที่เชื่อใจนะครับผมมีหน้าที่ทุนเป็นศูนย์ครับเข้าไปสวมบทบาทแทนถ้าน้องหมาทำได้แสดงว่าน้องหมาตัวนั้นไม่ยากครับ ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะนาย <laughs> ทำอะไรอยู่
เป็นน้อย
เป็นหนอนโอเคปล่อยนายๆเป็นหนอนไปครับเราไปดูกันต่อ
เพราะว่าจริงๆแล้วถ้ามุดแฮร์รี่มันเป็นเด็กอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันเป็นเด็กที่ไม่ได้อะไรเลยพี่หมายถึงว่าเขาไม่ได้อะไรคือไม่ได้ดื้อด้วยปัจจัยไม่ได้ดื้อด้วยตัวตนนะครับ เนี่ยผมลองสมมุติบทบาทแทนพี่นะผมลองเฉยๆนะเลยเราก็อาจจะกัดท่าเล็กน้อย คอย เก่งมาก eye contact eye contact เก่งมากคอยเนี่ยยกหน้ามอง response หูได้เก่งมากคอย เก่งมากคอย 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 แฮร์รี่มา come on good job
ทำได้
ได้แต่ว่าพี่
จากที่สอนกันไปนะครับ ผมสวมบทบาทแทนเจ้าของรู้จังหวะและเทคนิคครับ เรามาดูหลังจากการฝึกครับ น้องบีเกิลตัวนี้ เริ่มนิ่งขึ้นหรือเปล่า และมีความใส่ใจเจ้าของมากหรือเปล่า นิ่งอย่างเดียวไม่พอนะครับ นิ่งอย่างควรมีสติและสมาธิ ซึ่งเจ้าของต้องรู้วิธีการ control และการสอนทุกวันครับ ตัดรูปอะไร
แบบอยู่ไหนนี่
เล่นเสร็จแล้วเก็บด้วยนะ
มันร่วมมือแล้ว100เห็นไหม
อ่าฮะ
100 100คือพี่หันทางไหนมันก็จะหันทางนั้นนี่คือร่วมมือที่เขาว่ามีสติกับพี่
ครับ
ตอนที่เราฝึกตรงนู้นนะครับก่อนฝนตกมันจะร่วมมือไป opposite คือ50อันเนี้ย นี่คือการที่พี่ฝึกให้เขาเห็นภาพว่าพี่แข็งแรงอย่างชัดเจน คือเราอ่ะจะฝึกรอไว้ไม่จำเป็นต้องเขารอก่อนเรื่องอะพี่
อ่าฮะ
โทษนะครับ เห็นไหม เกิดอาการไว้ใจพี่ถามจากอะไรจากเขาฝึกตะกี้แหละกระทืบเท้าตอนแรกอ่ะโหแบบจะเล่นแต่ตอนนี้พอรู้สึกว่าไม่ใช่หน้าที่อยู่กับพี่พูดผมทำเสียงแล้วเขาอยู่กับพี่เพียงพอเขารู้สึกว่าพี่อ่ะปลอดภัยเป็นหัวหน้าจ่าฝูงก็ได้เป็น
อืม
pack leader เขาได้อ่ะเขามีหน้าที่ follow ครับพี่เขาไม่มีหน้าที่ lead
อืมครับ
เมื่อกี้มันคือการ lead ถูกไหม
คือปกติถ้าคนมาแหย่มันจะวิ่ง
มันจะสนุกใช่ใช่มันคือการ
ไปเกาะเขาเลย
lead ไงแต่อย่างเงี้ย คือมันรู้สึกว่ามันชัดเจนกับพี่แล้วเพราะพี่สอนเขาพี่บอกเขาว่ามีอะไรที่เขาลองของกับพี่ระหว่างการฝึกอ่ะ10
<laughs> ครับ
ครั้ง20 ครั้งอ่ะ
อ่าฮะ
พี่แค่นิ่งๆและแก้ไขมันถูกทางแล้วก็มีคำชมมีคำว่าไม่ป่ะ response ยกหน้ามองว่าเมื่อกี้ผมกระทืบเท้าพ่อรู้สึกยังไงพ่อรู้สึกโอเคใช่ไหมโอเคปุ๊บฉันก็อยู่เฉยๆนะแล้วพี่ดูหูหูอยู่ที่คอไม่ใช่อยู่ที่แก้ม
อ่าฮะ
แล้วพี่ดูหางหางว่าจะคลายตัวไปที่พื้น
อืม
มันยอมรับพี่อ่ะมันจะมี response คือยกหน้ามองแล้วหูจะอยู่ตรงไหนเห็นไหม
อ่าฮะ
เนี่ยเขาจะทำตัวเองแล้วคราวนี้เวลาอะไรก็ตามที่ทำผิดแล้วพี่ซ่อมผิดพี่ซ่อมคราวนี้มันจะรู้เลยว่าอะไรบ้างที่เขาละเมิดพี่อ่ะ